โอ้ยแฟดตามเลยอ่ะ อุ๊ยหูตายเลยกดอันติไม่ทันโดนสตัน โอ้เออแจ๊บแมว
อะไรเวทเหรอ
น่าจะใช่ อุ้ยให้อัพอะไรอ่ะ ต้องอัพอะไรอัพหนึ่งเหรอ
ตายละ
เอา ขอเตะดีนึง เออเออ เสียดายวอร์ดปากกันไปสองอันสามอัน เอาดิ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  เออ เลิศ อุ้ยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายน่ะ เอาไหมเอาเลยไหม ปึ๊บอุ้ยไม่ถึง ทีเดียว เลิศ
เสียเวฟเสียอะไรทุกอย่าง
เออ เราก็เสียเถอะ ทารอนบอกโอเคว่ะเฮ้ยไม่ได้ไปช่วยป่าเลยอ่ะ ไม่เป็นไรมั้ง โอ้แต่เมื่อกี้ไปก็ไม่ได้แอสซิสด้วยนะเนี่ย มันจะโดนดึงไหม ว้าย เออกิ้งมาทำไมหนู ฮ่าฮ่าแหวกปากกำแพง 2,300 ครั้ง อุ๊ย
โอ้ยแม่ง
ตะ อุตส่าห์ได้แล้วไปตายทำไมหนอ อุ้ยมันดีด เทสหายอะไปไหนวะอุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นระวัง
นี่ไง
กำลังไปช่วย
เฮ้ย แย่ละ คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย
ดีนี้นี่โอ้ย โอ้ยเอ็กซอร์ให้แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเทสจะตายอยู่แล้ว
เอา ทำไมไปทางนั้น เอา โอ้ยแฟดตามเลยอะ ทำไมไปทางนั้น โอ้วิ่งเข้าป้อมก็รอดแล้วเมื่อกี้
เล่นอะไรก็ไม่ดูอะ ระวังป่าไปแล้ว
โอ้มันแฟดอะ
เกิดแล้วแมงมุม
โอนแฟดมา เออดีมันได้คิวไปตั้งหลายตัวนี่ อีกไนเลยอ่ะ เออล่างมันกลับ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
ให้มันกลับให้มันกลับเราจะได้เอามังกร เฮ้ยแมงมุมมาชิบหายละ เทสอยู่นะ ได้ไหม
ฟื้นไปดิ
เออแต่ชุบชีวิตดีนะไอ อาร์คชานมันได้ตังค์เพิ่ม เหมือนเคสลินกับอาร์คชานมาด้วยกันอะดูแล้วอะ คือแทบทุกครั้งที่เคสลินโดนแทนที่จะวิ่งหาซับนะวิ่งหาอาร์คชาน หายนะเทสยังไม่มาเลย โอ้มันโล่ อันนี้ไม่มี
แมงมุมลงล่าง
สู้สู้สู้
แมงมุมอยู่ล่างเห็นเป้าเห็นเป้าเห็นเป้า เห็นเป้าเฮ้ยถอยดิเอ้า
เห็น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 
ยังไม่ถอยอีกทำไมคิดลินไม่ดูอ่ะ
อุ๊ยหูตายเลยกดอันตีไม่ทันโดนสตัน
โอ้โห
กิ่งไปแล้วด้วย มัน barrier ไปแล้วนะ เอ้า มีอีกโอ้โห มันมาไวจัง barrier มันเพิ่งกดไปนะ โอ้ยกูโดนอีกแล้ว เออโดนเผาตาย โอ้ยโดนดึง เอาดิ เออ แล้วกูรอดได้ไงเราเมื่อกี้อะ ดูเลือดสิ เออฉันจะกันยังไงล่ะ โอ้โห เอามันติล่ะ เอา
แฟดอีกแค่ทารอนนะ
ไอ้นั่นดึงเข้าไปอ่ะ เออ ได้อยู่
ทารอนแม่งชอบแฟดหรือไงเนี่ย
เออมันเอาสุดตลอดไอ้เนี่ยมันแค้นตั้งแต่ต้นเกมแล้วที่เราไปดักเอามันอ่ะ โอ้ เออ มันมีวอร์ดตรงเนี้ย
ไม่ได้หรอกปล่อยไปเถอะไป ไม่ครบอย่าบวกเลย
ไปเอาการเล่นดีกว่า
เอาเลยดีกว่า
เราจะโดนดักหลังอันเนี้ยอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้เออ โหอันติใส่เลย
โอ้ย
เออโดนดักหลังจริงด้วย สู้ได้ไหมการเล่นไม่ได้มั้ง
ได้แต่มันปั่นแรงนะแต่ไม่รู้จะทนได้เปล่า
มีเอ็กซอร์อยู่
ไม่สู้ได้
โอ้ย โดดหนีไปแล้ว
โอ้โหแฟดถ้ามันไม่แฟดมันตายนะเนี่ย โอ้โหกระสุนลอยตามมาอีก
โอ้ โดนดัก
ปืน
โอ้ย
หืม
โอ้โหมันตัดโล่ด้วยอ่ะ เออ กลัวทารอนว่ะจะตายอ่ะ ไม่มีใครอยู่รอรับแมงมุมเลยเว้ย
การบ้าน
มังกรกำลังจะเกิดนะ เฮ้ย หนีได้ไหมอะ กำลังไปเออ
ลืมไปไม่น่าแฟดเลยมันโดดข้ามตามมาได้
เออตามไม่ได้อะมันคนละฝั่งกำแพงอะปล่อยไหม ไม่ได้แล้วเสียแล้ว มีส้มติดเอ้า โถทั้ง ก็คิดว่ามันจะตายโถเอ้ยอุตส่าห์อันติ ที่ไหนได้โล่พึบเลย เฮ้ย
มาตีไปแล้ว นี่แม่งโดดข้ามกำแพงโคตรแบบ
เออน่ะให้มันมี cooldown มั้งเถอะ skill เนี้ยอุบาทเกิน
เฮ้ยจะตายอยู่แล้วว่ะ ขอแปลงร่างหน่อยโหเออเอาไม่ได้เอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ
เออได้แล้วน่ะ
ไม่ได้วิญญาณ
ไม่รู้ ไกลเกินเหรอ
เฮ้ยมันต้องได้ดิปกติอ่ะ เกมบั๊กปะเนี่ย มันต้องได้มี assist อ่ะ
เคทลินไอ้นี่ไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ย หลังเยอะมาก
เฮ้ยเจ้าโดนตันอีกโอ้โห ทุบไม่โดนด้วยเมื่อกี้
โหคิดว่ามันไปบาลอนมันดักกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มอดน่าจะมันล้อหลอกเงี้ยน่าจะอันติเออ
เออน่าจะอันติไปเลยเมื่อกี้ ไม่อุ้ยตายเออสวย พื้น จะเสียมาไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมอต้องอันติแล้วเพื่อน
โอ้ยไม่ทัน เออ ยาดิยาดาดาสตันมันเยอะเกินว่ะเมื่อกี้ มอดกูไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยสวยอยู่นะตาย
เออเอาฟื้น เอาได้แอซิดก็ฟื้นเหรอ
อุตส่าห์ไปเดินไล่เคลียร์ไอ้กระโดดกระโดดนั่นน่ะสุดท้ายโดนมาดักบ้านเราเองอีกจบเลย
เออ โอ้โหไม่ตายอีก เออ ฉันฟื้น ออกไปออกไปจากบ้านกู เออ เอาดิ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  อืม
แค่บอลนะ
จะตายเอานะ น่ะ
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา กระเด้ง อืม มันก็โดดหนีอีก
หนีไม่ได้ลายนั้นอะโดนแล้ว โอ้โหไปไวจังล่ะ
มันวิ่งไว้เห็นไหมมันก็โดดข้ามไปฝั่งนู้นอีก
ไปนู่นแล้วอะ
เออเอาสักตัวหนึ่งอะเออ อื้อหือ
อุ้ยโหเอ้ยเออสวยตีบัสคนกระโดนกลับมา ขอดูวิญญาณหน่อย
เออ
โอ้ยแม่งมุ่งใส่กูเลยไอ้เหี้ย
ใครตีบาสโคนวะ
มันไม่รู้เหมือนกันฝั่งนั้นนะ
ฝั่ง ฝั่งมันวะ เออดี ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อะไรเด้ง หมูเด้ง โอ้มันตัดโล่อะอุบาทว่ะตัดโคตรเยอะเลยนะ2,000 กว่านะ
อุ้ยเอาต่อหน้ากลับอะ เกิดแล้วนะเฮ้ยเพื่อน เอางี้เลยเหรอ
โอ้ย ตีป้อมตีป้อมเออตีป้อมตีป้อมเออเลิศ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  ตีป้อม